คุณหมอคะ ไม่ควรฉีดฟิลเลอร์จมูกจริงไหมคะคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าฉีดได้ไม่ใช่ไม่ควรนะเพราะว่าหลายๆประเทศยังถือว่าเป็น gold standard ในการ augment หรือว่าเสริมให้จมูกดูโด่งขึ้นอย่างเช่นเพื่อนบ้านเราเลยคือสิงคโปร์เป็นต้นนะครับเป็นประเทศที่ยังนิยมในการฉีดฟิลเลอร์หรือร้อยไหมมากๆเลยแต่นู่นอาจจะด้วยข้อจำกัดเช่นเรื่องการผ่าตัดที่อาจจะแบบไม่ได้ง่ายดายเหมือนบ้านเราละกันนะครับทีนี้ย้อนมากลับว่าแล้วทำไมบ้านเราล่ะถึงไม่ค่อยนิยมกันขนาดนั้นนะอย่างแรกก่อนครับการทำฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูง หมอทุกคนรู้กันเลยครับว่าเวลาฉีดฟิลเลอร์ที่จมูกเนี่ยต้องมือนิ่งต้องเอาแบบ เอาง่ายๆต้องภาวนาไปด้วยเลยว่าอย่าไปเข้าเส้นเลือดเลยนะครับเพราะว่าบริเวณจมูกเนี่ยมีเส้นเลือดเยอะแยะไปหมดเลยครับและแต่ละเส้นเลือดเนี่ยมันดันพุ่งไปหากระจกตาเราเลยนะครับดังนั้นเอาง่ายๆครับมีความเสี่ยงที่จะตาบอดสูงมากๆนะครับถ้าพลาดทีนึงก็ความสูญเสียค่อนข้างยิ่งใหญ่เนาะตาเราบอดเราพลาดมาเลยอะไรเงี้ยครับดังนั้นความเสี่ยงตรงนี้เองก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันจะเสริมได้แค่บางจุดเช่นทำให้สันเราสูงขึ้นประมาณนึงแล้วก็ปลายอาจจะได้แค่นิดหน่อยนะครับที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ถาวรดังนั้นการฉีดฟิลเลอร์ไป1ครั้งทุกๆปีก็ต้องมา touch up ต้องมาเสริมต้องมาฉีดเพื่อให้มันเติมเต็มกลับเข้ามาดังนั้นในท้ายที่สุดครับมันเจ็บพอๆกันด้วยก็กลายเป็นเหมือนสิ่งที่มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมในบ้านเรานั่นเองนะครับสรุปว่าสามารถทำได้ครับแต่ว่าทำแล้วอาจจะไม่จบอยู่ดีแล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของเราในการที่ฉีดฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือดหรือแม้กระทั่งเรื่องของผังผืดที่เกิดขึ้นจากการฉีดฟิลเลอร์เข้าไปได้นะครับแต่ถ้ายังอยากฉีดจริงๆแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์จมูกโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าการงานฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เอาง่ายๆว่าน่ากลัวที่สุดบนใบหน้าเลยครับ